สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับเจอกันกับผมและเช่นเคยครับวันนี้อากาศมันแปลกๆครับเพื่อนๆฮะพยากรณ์อากาศแถวบ้านผมบอกว่าจะมีฝนมานะครับวันที่สิบถึงวันที่สิบสองเป็นฝนแรกของปีซึ่งเขาเรียกว่าเป็นฝนยอดมะม่วงนะครับระวังเรื่องของอุณหภูมิจะลดลงลมจะกรรโชกแรงแต่ฝนอาจจะไม่หนักหรอกนะฮะแต่ก็เหมือนมันจะครึ้มๆยังไงไม่รู้นะครับแต่ก็ยังยังยังไม่ชัดเจนนะครับอ่ะใครที่ดูอยู่โซนอีสานอยู่ยังไงก็ลองเช็คสภาพดินฟ้าอากาศกันนะครับ วันนี้หยิบยกเรื่องราวของ Jorge Martin มาเล่านะครับนักแข่งที่เรียกว่าสร้างสีสันได้มากเลยล่ะทำไมผมถึงได้บอกแบบนี้ฮะทุกคนลองคิดย้อนหลังไปนะครับคิดตามผมไปว่าในปีที่แล้วเนี่ยถ้าฟอร์มของ Martin เนี่ยไม่ได้แบบว่าร้อนแรงเหมือนกับที่เราเห็นเนี่ย การแย่งแชมป์โลกคงจะคงจะแบบว่าขาดสีสันไปเยอะฟรานเชโก บัญญาก็คงจะเอาแชมป์โลกไปแบบสิวๆเพราะเรามองดูแล้วมันไม่มีใครนะครับที่จะขึ้นมาต่อสู้ ไม่ไม่สามารถที่จะแบบว่ากินระยะการต่อสู้เนี่ยได้หลายสนามเท่ากับ Martin เบชกี้อาจจะ ดูร้อนแรงนะครับในช่วงแรก พอถึงช่วงเวลาหนึ่งก็แผ่วไป แบรดบินเดอร์อาจจะร้อนแรงกับ เค ที เอ็ม รวมทั้งแจ็คมิลเลอร์ด้วยนะครับในช่วงแรกเนี่ยแต่สุดท้ายก็เหลือแต่แบรด ก็อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับสนามไหนเซ็ตรถได้ลงตัวสนามไหนเข้ากับรถเข้ากับสไตล์การขับของเขาก็ได้ต่อสู้กับเปโก้ได้ได้ใส่เดี่ยวกัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไป สม่ำเสมอเท่าไหร่นัก หรือแม้กระทั่งอาพิเลียนะครับที่ถึงแม้จะชนะได้หนึ่งสนามใช่ไหมฮะแต่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าช่วงแรก หนึ่งสอง มาแรงหลังจากนั้นก็เริ่มแผ่วไปแล้วก็ สี่หนึ่ง ก็มาแล้วก็คู่ขี้สูสีกันแค่แข่งกันในทีมก็แบบว่าจะพอแล้วนี่จะให้มาสู้กับ Ducati คงไม่ไหว ดังนั้นเราอยู่ๆ Martin ก็โผล่มานะครับในช่วงผ่านครึ่งอ่ายังยัง ผ่านประมาณสัก สามสี่ สนามไปแรกๆเนี่ยเริ่มที่จะมาดีแล้วก็นิ่งแล้วก็ต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์โลกจนถึงสนามสุดท้ายได้ชิงดำกัน นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผมมองว่าดอน่าเนี่ยนะครับต้องขอบใจเขานะ นะครับแต่ทุกคนครับมันจะมีสิ่งหนึ่งนะฮะที่ที่ผมจะโฟกัสใน คลิปวันนี้ก็คือ Jorge Martin คือนักแข่งที่ มีคนรักมากๆหมายถึงว่าชอบที่สุดชอบมากๆเนี่ยมีอยู่เยอะ ในขณะเดียวกันก็มีคนที่หมั่นไส้คนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าอยู่เยอะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกนะครับแปลกตรงที่ว่า ปกติฤดูกาลหนึ่งโอเคละถ้ามีคนที่ชอบหมายถึงว่าเขาก็อาจจะทำสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเนี่ยก็คือรักไปเลยชอบไปเลยโดยที่มันไม่ต้องมีอัตราส่วนที่มันมันดูใกล้เคียงกันหรอก หรืออาจจะมีฤดูกาลหนึ่งที่นักแข่งสักคนหนึ่งที่อาจจะแบบว่า อาจจะไม่เกี่ยวกับผลงานอย่างเดียวนะครับอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกอกถูกใจคนดูอย่างพวกเราเนี่ยเราก็จะฟันธงว่าไม่ชอบหรอกรู้สึกอืมนะครับรู้สึกหมั่นไส้ไม่ชอบขี้หน้าเลยอะไรเงี้ย แต่ Martin เนี่ยสิ่งที่แบบว่าโอเคเป็นสิ่งที่ชื่นชมเป็นสิ่งที่ปรบหน้าปรบมือให้ก็เยอะเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจน่าส่งกำลังใจให้ก็เยอะ ในขณะเดียวกันเอ๊ะทำไม Martin ทำอย่างนี้นะเอ๊ะทำไมขับแบบนี้เออแบบน่าจะโดนนั่นโดนนี่อะไรต่างๆก็เยอะ นะครับย้อนไปนะครับเหตุการณ์ที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ดีไม่งามนักนั่นก็ มันก็เป็นเหมือนสิ่งเดียวกันครับแต่มันเป็นดาบสองคม ก็คือมันคือจุดเด่นของเขานั่นแหละ จุดเด่นของของ Martin คืออะไรครับเพื่อนๆครับในในสายตาพวกเราที่มองเข้าไปในปีที่แล้ว แน่นอนครับคือความเร็ว อ่าคือความเร็วบางคนอาจจะ อาจจะมาค้านแบบกำปั้นทุบดิน อ้าวถ้าบอกว่าเร็วที่สุดเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปอ่ะ คือผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นฮะ ผมหมายถึงว่าเอาแบบว่าถัวเฉลี่ยโดยรวมนะครับว่าการแข่งขันทั้งหมด นะครับทั้ง sprint ทั้ง main race ในเสาร์และอาทิตย์เนี่ย อ่านะครับ ให้วัดดูว่าใครที่แบบมีความเร็วจริงๆแต่ไอ้คำว่าเร็วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเข้าเส้นชัยคันแรกเสมอไป เช่น เร็วจริงๆแต่เอาผ่านไปไม่กี่รอบยางหมด เอาเร็วจริงๆผ่านไปไม่กี่รอบ ฝุ่นคลุ้งกระจายนะครับวิจัยกรวดวิจัยฝุ่นอันนั้นก็คือเร็วอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับเราเราไม่ได้ที่จะเอามาสถิติมาเถียงกันคือ สถิติมันก็ฟ้องอยู่แล้วว่าใครคว้าโพลมากได้คะแนนจาก pole award เยอะก็เอา บี เอ็ม ไปซึ่งเป็นของเปโก้ใช่ไหมนักแข่งทุกคนเขาก็ยอมรับนะครับเขาก็ให้การยอมรับแล้วว่า Martin เร็วจริงๆนี่แหละฮะคือจุดเด่นเร็วแล้วโหด โหดคือขับบู๊ขับดุดันแต่อย่างที่ผมตั้งเป็นเสาไว้ว่ามันเหมือนเป็นดาบ ก็คือมุมที่ชื่นชมเนี่ย ขับโหดออกตัวออกสตาร์ทได้ดีมากไล่แซงได้เก่ง นะครับนั่นก็คือนี่แหละฮะเป็นอีกคมหนึ่งของดาบเล่มนี้ที่เขาถืออยู่แต่ในอีกคมหนึ่งการที่จะไล่แซงได้เก่งบางที แซงแบบ อยู่ๆไปปาดหน้าปรูดเลยอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าจะปาดหน้าควาตาราโลไป อ่านะครับ แบบผมไม่มั่นใจว่าสนามไหนนะมีนะครับแล้วก็เป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดการล้มแบบวินาศสันตโลเลย ในรอบนั้น อันนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่า เอ่อมันเป็นจังหวะที่นักแข่งหลายๆคนเนี่ยไปล้มในขณะที่ Martin เนี่ย ตามยิงต้องบอกว่าเขาเป็นตัวก่อเหตุนั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่า เขาไม่ได้ล้มไม่ได้รับผลกระทบนะครับเหมือนประมาณว่า เป็นตัวจุดนะครับให้เกิดการชนแล้วก็ตัวเองก็พุ่งโปรดไปเลยในขณะที่หลายๆคนเนี่ยเขาอลหม่านกันอยู่ล้มกันระเนระนาด นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ เรียกว่าสมควรที่จะโดนโดนด่า อ่านะครับแน่นอนเราสามารถที่จะว่ากันได้ นะครับไม่ใช่ว่าเราจะอวยจะชมอย่างเดียว หรือ กรณีนะครับไปป่วนฟรานเชโกบัญญายา อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าความไม่น่ารัก โอเคเข้าใจนะครับว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็อยู่ในเกมในกติกากติกาเขาไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ไงแต่แน่นอนนะครับบางสิ่งบางอย่างกติกาไม่ได้เขียนไม่ได้บอกไว้แต่ บางที เอฟ ซี ของเปโก้มองเข้าไปโอ๊ยทำไมมันขับน่าเกลียดจังวะเนี่ยมันป่วนมันกวนมันอะไรย้อนจะไปก็ไม่ไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วน หรือจะเป็น กับเปโก้อีกครั้งหนึ่งก็คือ เกือบที่จะสอยกันเองในสนามสุดท้าย มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่สองครั้งในสนามนั้น ครั้งแรก ก็คือเอารถไม่อยู่ นะครับแต่มันเป็นจังหวะที่เปโก้เร็ว ถ้าเกิดเปโก้ช้ากว่านั้นเรียบร้อยครับชนตุ้มเลยออกจากการแข่งขันทั้งคู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ชนกันแน่ๆแต่มันเป็นจังหวะที่ฉิวเฉียดมาก ถ้าเปโก้ช้าแต่ยังดีที่เขาเร็วนะครับ เปโก้ก็สามารถที่จะไปได้ได้แบบว่าบูดวิดในขณะที่ล้อหน้าของ Martin ก็เฉี่ยวไปแล้วก็พอเอารถไม่อยู่ก็ออกไป นะครับออกไปถลายออกไป แล้วอีกไม่กี่รอบต่อมาทีนี้จังหวะเดียวกันเป๊ะเลยครับแต่จังหวะนั้นไปชนกับมาร์คมาร์เกซ แต่มาร์เกซจะช้านะครับในตรงนั้น ก็คือ Martin ก็มันไม่มีพื้นที่จะไปมันก็ตุ้มใส่มาร์เกซลอยแล้วลิ้วตกต้มลงมานะครับข้างๆสนาม เห็นไหมฮะ นี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่ จะบอกตามตรงก็คือมันก็ไม่ดีไม่งามนะครับมันไม่ดีไม่งาม ผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องห้ามด่าเขาเพียงแต่ว่าเราก็สงวนคำในการที่จะใช้เท่านั้นเองผมขอแค่ตรงนี้แหละ เพราะว่าการด่ากับการอวยมันไม่เหมือนกันการอวยเนี่ยต่อให้พูดเวอร์วังยังไงก็ตามมันก็น่ารัก มันก็ มันก็ดูไม่หยาบคายแต่ถ้าการด่าเนี่ยถ้าต้องมีไอ้นั่นไอ้นี่ขึ้นมาถ้าต้องอะไรต่างๆขึ้นมามันมันมันก็ดูบรรยากาศมันเสียไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเราโตๆกันแล้วนะฮะเราด่ายังไงด่าแบบปัญญาชนก็เขาด่ากันนะครับอันนี้ มันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่า มันไม่ถูกต้องมันไม่ดีไม่งามนี่แหละครับคือมุมที่ เขาจะโดน หรือแม้กระทั่งจังหวะที่อาจจะไปคอมเมนต์ไป complain เหตุการณ์ที่ตัวเองได้รับผลกระทบมา อย่างเช่นว่าไม่น่าขับอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้อย่างนั้นอะไรต่างๆต่างๆนานานะครับซึ่ง เอฟ ซี ของนักแข่งที่เขา complain ไปเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคแล้วทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า ในทุกวันนี้เนี่ย โลกโซเชียลมันแรง ทุกคนที่อยู่หน้าจออยู่หลังคีย์บอร์ดหลังแป้นพิมพ์เนี่ยเหมือนมีปืนเหมือนมีมีด ดังนั้นนะครับนักแข่งเองนะครับโอเคละยิ่งไม่ชอบแล้วเนี่ยก็ยิ่งโอเคจัดเลยจัดเต็มเลยฆ่าได้ฆ่าแทงได้แทงประมาณนั้น ก็ถึงขั้นว่ามีดราม่าในโลกโซเชียลจนถึงขั้นว่าจะต้องปิดคอมเมนต์ปิดอะไรไป อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นมุมในในด้านมืดนะครับที่เราได้เห็นออกมาแต่ทุกคนครับมีเหตุก็ย่อมมีผลมีผลก็ต้องรับผลไปแต่ก่อนจะมีผลก็คือมีเหตุนั่นแหละว่า มุมที่ ต้องชื่นชมก็อย่างเช่นว่า บางสนาม qualify มาก็ไม่ได้ดีหรอกฮะไม่ได้ดีกว่าเพโก้แต่ออกตัวออกสตาร์ทได้ดีมาก นะครับเห็นไหม ออกตัวได้ดี โอ้โหแบบว่าถ้าจะบอกว่ามัน มันแล้วมันเป็นที่รถมั้ง Ducati มีตั้งแปดคนนะฮะแปดคันนะ มันก็คงจะไม่ใช่อย่างเดียวนี่คือต้องให้เครดิตเขาว่าให้เขาออกตัวยังไงว่าไม่เคย jump start นะครับ อืมก็ออกตัวได้ได้ดีพุ่งขึ้นไปเรียกว่าจากแถวสองบางทีก็พุ่งขึ้นมามาแบบเอ้ยทำไมมาเหนือกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยนั่นก็คือมันเป็นจุดเด่นของเขาที่ เราก็ต้องชื่นชมนะครับถ้าโอเคมันทำได้ดีทำได้ถูกกฎถูกกติกาแล้วทำได้เยี่ยมเนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้ประมาณนั้น หรือนะครับแม้กระทั่งจังหวะการไล่แซงที่เป็นการไล่แซงแบบคลีนๆก็มีเยอะนะฮะ ด้วยการอาศัยพละกำลังของรถความได้เปรียบของรถแล้วก็บวกกับความใจกล้านะครับความแบบว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของเขาเนี่ยในการที่จะทำตรงนั้นอันนั้นเราก็ชื่นชมเขาถ้ามันไม่ไปเบียดไปแซะไปอะไรคนอื่นเขาถูกไหมครับแล้วมุมที่มันน่าเห็นใจน่าส่งกำลังใจก็คือ เขาเจอ เอ่อความกดดันเนี่ย สารพัดสารเพเข้ามาครับความกดดันก็มีทั้ง จาก ใน Ducati กันเองความกดดันจากแฟนๆเองความกดดันที่เขาทำตัวเขาเอง เนี่ยมันโผล่มา ความกดดันที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือโอเคนะครับ มันเป็นในเรื่องของอย่างเช่น อยู่ๆผลงานมาดีมากๆเลยอย่างเงี้ยอาอยู่ๆช็อตไปโดยกระทันหัน ซึ่งตรงนี้ผมเองนะครับไม่เคยที่จะไปฟันธงหรอกนะครับว่ามันเป็นเพราะใครยังไง เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเอาเป็นว่าเพื่อนๆมองมุมไหนก็แล้วแต่แต่ไม่ว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรจะเกิดจากเจ้าตัวเองเกิดจากทีมเซตรถพลาดหรือว่าเกิดมาจากเหตุผลในมุมมืดที่เราไม่อาจจะรู้ไม่อาจจะมองเห็นได้เนี่ย มันก็คือความกดดันที่เข้ามา คนมันกำลังได้ใจนะครับอยู่ๆอ้าวเฮ้ยรถเป็นอะไรวะอะไรเงี้ย เห็นไหมนี่ก็คือหนึ่งในความความกดดันที่ที่เพิ่มเข้ามา หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การ เลือกยางผิด จำได้ว่าประโยคนี้คำนี้ผมจะพูดบ่อยๆในช่วงที่ ในช่วงที่ผมทำช่องมาน่าจะประมาณสองปีแรกเลือกยางผิดชีวิตเปลี่ยนเออนะฮะจากนั้นมาผมผมก็ไม่ค่อยได้พูดคำนี้จนนี่แหละครับก็คือมีเหตุของ Martin ในสองสนามเลย นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยล่ะจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญคือถ้าเลือกยางไม่ผิดเนี่ยบางทีอาจจะหายใจคอได้คล่องกว่านี้ไหมก็คือที่ อินโดนีเซีย ก็คือที่ ออสเตรเลีย การเสีย <coughs> ตำแหน่งการพลาดของเขาในสองสนามนี้มาจากตำแหน่งดีๆที่ออกนำแบบคิดว่าน่าจะทิ้งเป็นทุ่งน่าจะทิ้งแบบขาดลอยแต่อยู่ๆกลายเป็นยางไม่ไหว อันนี้มันก็พอเข้าใจได้นะครับว่าการคุณขับไปสไตล์นั้นนั่นก็คือในส่วนหนึ่ง นะฮะคุณขับไปแบบนั้นคุณขับแบบว่าโอ้โหแบบเบรกหนักคุณขับแบบว่าเปิดคันเร่งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีประสบการณ์มาแล้วทำไมมันต้องมีครั้งที่สองเห็นไหมฮะ นั่นก็คือจะเป็นความกดดันว่าทีมพลาดเองวางแผนผิดเองหรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือเป็นความกดดัน นะครับ แล้วก็ไอ้ความกดดันที่มันไม่น่ามีแต่มันก็มีจนได้ผมก็ยังยังรู้สึกงงนะฮะว่า อยู่ๆก็มีการปล่อยข่าวออกมา ซึ่งเขาเองก็ออกมาพูดนะครับ ว่ามันเป็นจริงซึ่งถ้าเขาพูดได้นั่นหมายความว่า ข่าวก็มาจาก Ducati จริงๆในแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเขาจะลงสนาม วัดดวงกันแล้วนะครับใน main race วันอาทิตย์เนี่ยอยู่ๆ Ducati ต้นสังกัดก็บอกว่า ถ้าคุณชนะ หรือคุณได้เป็นแชมป์โลกน่าจะเป็นได้เป็นแชมป์โลกเนี่ย จะเอาขึ้นทีมโรงงานเลย โอเคมันเป็นข่าวดีนั่นแหละ ถ้ามองเนี่ยมันเป็นข่าวดีใครๆมันก็อยากขึ้นทีมโรงงานแล้ว Martin เขาก็วอนๆอยู่ แต่ลองคิด ตามเหตุตามผลนี่ฮะว่า แข่งเสร็จก่อนค่อยบอกก็ได้มั้ง หรือ จำเป็นต้องเอามามามาบอกตอนนี้เนี่ยเพื่ออะไร อันนี้มันมันโอเคมันดีใจแหละอีกมุมนึงโอ้โหถ้าถ้าเป็นแชมป์โลกได้ได้ขึ้นทีมโรงงานว่ะ เออนะครับแต่ทุกคนลองคิดดูว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวดีข่าวร้ายมันไม่ควรที่จะมีหรอกในช่วงเวลานั้นนะถ้ามันไม่ใช่ข่าวที่แบบ คอขาดบาดตายที่เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ เออนะครับเรื่องของญาติพี่น้องของพ่อของแม่ของอะไรตรงนั้นมันห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเนี่ย control ได้ว่า เลือกที่จะบอกเลือกที่จะปล่อยข่าวออกไปหรือเลือกที่จะ อยู่เฉยๆแล้วก็โอเคให้มันจบมันสิ้นแล้วค่อยว่ากันแต่ทาง Ducati ก็บอกว่าโอเคคุณคุณชนะมาคุณขึ้นทีมโรงงานเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Martin ออกมายอมรับรับทีหลังนะครับว่า มีการตัดชุดไว้ เอาชุดมาอีก มีการตัดชุดไว้รอแล้วคือหมายความว่า หลังจากแข่งขันกันเสร็จ สองวันต่อมาก็จะมีการทดสอบที่นั่นแหละที่วาเลนเซียนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเขากลายเป็นแชมป์โลกเขาจะต้องใส่อีกชุดหนึ่งจะไม่จะไปใส่ชุดเดิมในการทดสอบการ test ไม่ได้ นี่ก็คือผมมองว่ามันก็เป็นหนึ่งในความกดดันนะเป็นดาบสองคมครับ ในมุมหนึ่งก็น่าดีใจว่าเฮ้ยได้เป็นแชมป์โลกอย่างเงี้ยแต่มันโอ้โหหมดเรื่องมาต่ออย่างนั้นนะ แล้วอยู่ๆเอาข่าวอย่างเงี้ยมากระทบกระเทือนจิตใจมาล่อมาปั่นนะ เออนะครับเห็นไหม อันนี้รวมเอาเฉพาะแบบ point หลักๆที่ผมจะนึกได้นะครับ มันอาจจะมีหยิบย่อยอีกที่ผมอาจจะไม่ได้เล่าที่ผมอาจจะหลงลืมไปแต่มันมันอาจจะไม่ได้ใหญ่พอนะครับกับสิ่งที่แบบว่ามันมันมันเกิดขึ้นในตรงนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เป้าหมายของ Martin ก็บอกชัดเจนนะครับว่าเขาจะต่อสู้เพื่อ ตำแหน่งแชมป์โลกอีกครั้งอยู่แล้ว แล้วเขาจะต่อสู้เพื่อเก้าอี้ทีมโรงงานก็คือมีสองภารกิจใหญ่ๆในปีนี้ เก้าอี้ทีมโรงงานมันสำคัญกับเขามากมันมัน ก็คือโอเคละผอ.ของเปาโลเซียบาติตอนนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผอ.ของของฝ่ายกีฬาของ Ducati เนี่ยก็ออกมาบอกนะฮะว่าสมควรที่จะสนับสนุนเขาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าด้วยผลงานมันฟ้องอยู่เออนะครับ ก็เอามามาตรงนั้นขึ้น นี่แหละครับมันมันเลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ายอมไม่ได้ มันจะต้องต่อสู้กัน ซึ่งผมคิดว่าปอเปโก้น่าจะลอยตัวแล้วล่ะแต่สองคนที่เป็นอิตาลีนะครับเขาจะต้องไปแข่งกับสองอิตาลีนะหลักๆตอนนี้เนี่ย อันนี้ผมยังไม่นับคนอื่นๆเพราะว่าคนอื่นเรายังไม่ได้เห็นฟอร์ม ผมนับเฉพาะที่มองเห็นแล้วก็เป็นอิตาลีก่อนดีกว่าเพราะว่าแน่นอน Ducati กับอิตาลีโมเดลใช่ไหมฮะ เปเชกี้กับ เอเนียบาสเตียนินี นี่แหละครับ ถึงขนาดว่า Martin ก็ออกมา ออกมาพูดอาจจะใช้คำว่าขู่ก็คงจะถูกต้องว่า เนี่ยถ้า Ducati ไม่สักวันหนึ่ง Ducati เนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวผมนะ ผมคงจะต้องพิจารณาหาทีมโรงงานอื่น บางคนอาจจะบอกว่า ไม่น่ารักเลยว่าทำไมไปพูดอย่างนี้ แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันก็ถูกถูกต้อง ถ้าสมมติว่าผลงานเขาดีจริงๆแล้ว Ducati ไม่เอาแล้วก็จะอยู่ทำไมล่ะถูกป่ะ อันนี้ถ้าถามผมว่าผมผมก็ถามว่าเห็นใจก็ไม่ก็เห็นใจถ้าปีนี้เขาจะทำผลงานได้ดีกว่าทุกคนแล้วถ้าเขาไม่ได้ขึ้นนะ แต่ถ้าถ้าเขาได้ขึ้นก็โอเคมันก็เป็นเป็นไปตามโฟลว์ของมันที่ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะ เออถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นเอ้าเฮ้ยใช้เส้นใช้สายหรือเปล่าเราก็จะพูดจะอะไรกันได้ ถูกป่ะฮะนั่นก็อีกเรื่องนึงเขาก็เกือบที่จะ เป็นนักแข่งจากทีม จากทีมรองคนแรกนะครับในรอบยี่สิบ สองปีนะครับที่ คว้าแชมป์โลกได้ เพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีแต่นักแข่งทีมโรงงานนะครับที่ที่คว้าแชมป์โลกได้เอาจริงๆตั้งแต่เป็น MotoGP มายังไม่มีทีมรองคว้าแชมป์โลกได้เลยนะ แม้ว่าวาเลนติโน รอสซี่จะทำได้ในปี สองพันหนึ่ง แต่นั่นมันยังไม่เป็น MotoGP ครับ ยังเป็น World จี พี เป็น จี พี ห้าร้อย แต่ MotoGP เนี่ยเขามาอย่างเป็นทางการปี สองพันสอง ปีนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบสอง ปีพอดีนะครับยี่สิบสอง ปีพอดีเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ปีในปีที่แล้วก็คือยังไม่มีมันก็เฉียดนะครับมันก็เฉียดแล้วที่ผ่านมาก็อย่างปี สองพันยี่สิบ จากควาตาโร่จากแฟรงกี้ไง ปี สองพันยี่สิบสอง จากเอเนบาสตินินีแล้วก็มาปี สองพันยี่สิบสาม จาก Jorge Martin แล้วมาปีนี้ มันก็ เรียกว่ามีโอกาสที่จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเคยังไม่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่า มันก็ยังมีอ่ะใช่ครับมันก็ยังมีแต่จะมากจะน้อยจะเท่าเดิมหรือเปล่ายังไม่รู้ เพราะว่า Martin ก็ยังคงอยู่ทีมรองในในในตอนนี้ใช่ไหมฮะอืมก็ แต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับ Martin ก็เรียกว่าพานะครับ Pramac ทีมเนี่ยเป็นแชมป์ประเภททีมนะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำนะฮะที่ที่ตั้งแต่มี MotoGP มาเนี่ยนี่นี่แหละเป็นเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยครับที่ ทีมรองสามารถชนะทีมโรงงานได้ ที่ผ่านมาต่อให้อาจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วทีมโรงงานเนี่ย ส่วนมากก็จะเบิ้ลนะก็จะเบิ้ลครับ อ่าก็คือโอเคคว้าแชมป์โลกได้แล้วก็เป็นทีมประเภททีมได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือแม้อ่าอย่างเช่นว่าปีที่ควาตาราโร่เนี่ยเป็นแชมป์โลกอันนี้เขาก็แบกยามาฮ่าไม่ไหวแต่ Ducati เนี่ยโอเคก็รับรับตำแหน่งแชมป์ประเภททีมประเภท constructor ไปอย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้ก็คือก็ต้องยกความดีความชอบให้กับโยฮันซาโก้ด้วยนะครับแต่ในปีนี้เขาจะป้องกันแชมป์โลกประเภททีมได้หรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมก็คือแฟรงกี้ฟรังโกมอร์เบลลี่ซึ่งเรายังไม่ได้เห็นผลงานของหลวงพี่แฟรงค์ครับว่า จะดีได้แค่ไหนผลการทดสอบการ test ที่ออกมายังยังครับไม่สามารถจะฟันธงได้ทั้งสิ้นนะครับว่าเฮ้ย สงสัยจะไม่ดีหรอกเฮ้ยสงสัยจะดีอย่างเงี้ยอย่างน้อยนะครับผมว่าสี่สนามห้าสนามผ่านไปเนี่ยน่าจะรู้ครับว่าแฟรงกี้น่าจะปรับตัวได้กับรถได้เร็วแค่ไหนอย่างไรกันบ้างก็มีรถที่ดีแล้วก็ยังคงได้ใช้รถสเปคโรงงานนะครับสำหรับ Jorge Martin สำหรับ มอร์เบเดลี่ครับ อ่าก็คือเป็น จี พี ยี่สิบสี่ สเปคเดียวกับเพโก้สเปคเดียวกับบาสเตียนินี่ครับ ก็รอดูครับว่าจะสร้างปรากฏการณ์ได้แค่ไหนแต่ ผมมั่นใจครับว่าเขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเต็งครับจากหลายๆคนนะฮะยังคงเป็นอยู่แต่ เขาจะเป็น ตัวเต็งที่ต่อสู้กับเปโก้แค่สองคนแทบจะทั้งฤดูกาลเหมือนกับปีที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าจะมีคันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก นะครับจาก Ducati คนไหนแทรกมาจากทีมอื่นทีมไหนค่ายอื่นค่ายไหนแทรกมาหรือเปล่า ย้ำนะครับ อีกประมาณสามสัปดาห์กว่าๆการทดสอบการที่รถที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียจะเริ่มต้นขึ้นนะครับกุมภาพันธ์เนี่ยต้นๆเนี่ย หลังจากนั้นสนามแรกก็จะมาถึงประมาณ สัปดาห์แรกของ เดือนมีนาคม นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สัปดาห์แรกนั่นแหละ เห็นไหมฮะเหลือเวลาแค่เดือนกว่าๆไม่ถึงสองเดือนแล้วล่ะในตอนนี้นะครับทุกคนอ้าวโอเคนี่คือสิ่งที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับทุกคนเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ